จะเป็นยังไงเมื่อเพนกวินกลายเป็นซอมบี้ ซอมบี้ใครว่ามีแค่ในหนัง แต่มันเกิดขึ้นจริงบนโลกใบนี้ กับสัตว์สุดน่ารักอย่างนกเพนกวิน ซึ่งเปลี่ยนมันให้กลายเป็นเพนกวินซอมบี้ที่ทั้งก้าวร้าวและน่ากลัว นี่คือเรื่องจริงที่เกิดขึ้นกับอาการลึกลับสุดน่ากลัวในหมู่เพนกวิน ที่นักวิทยาศาสตร์ยังไม่สามารถอธิบายถึงอาการนี้ได้อย่างชัดเจน ซึ่งเป็นพฤติกรรมที่ขัดแย้งกับธรรมชาติของพวกมันโดยสิ้นเชิง โดยปกติแล้วเพนกวินเป็นสัตว์ที่จะอยู่รวมกันเป็นฝูง และออกล่าอาหารจำพวกกุ้ง ปลา และสัตว์ทะเลขนาดเล็กอื่นๆด้วยกัน ไปไหนก็ไปด้วยกัน ซึ่งช่วยเหลือซึ่งกันและกัน กลายเป็นภาพจำที่น่ารักน่ารักของเหล่าเพนกวินไปเลยล่ะ แต่แล้วมันก็เกิดเรื่องขึ้น เมื่อมีการค้นพบพฤติกรรมแสนประหลาด ที่เราเรียกมันว่าเพนกวินซอมบี้ โดยอาการประหลาดเหล่านี้จะมีให้เห็นไม่บ่อยนัก แต่เมื่อมันเกิดขึ้น เพนกวินตัวนั้นจะหันหลังให้กับฝูงของตัวเอง และเริ่มมุ่งหน้าไปยังส่วนในสุดของขั้วโลกใต้ โดยมันจะเดินทางไปเพียงลำพัง ละทิ้งทุกอย่างที่จำเป็นต่อการดำรงชีวิต ไม่ว่าจะเป็นอาหาร น้ำ และความปลอดภัยของตัวเอง พวกมันจะเดินออกไปเรื่อยๆ เหมือนกับเป็นซอมบี้ที่มีจุดหมายข้างหน้าเพียงอย่างเดียว นั่นคือความตาย โดยอาการของเพนกวินเหล่านี้ถูกถ่ายทอดออกมาครั้งแรกในสารคดีที่มีชื่อว่า Encounter at the End of the World ในปี 2007 จากผู้อำนวยการสร้างแวร์เนอร์ เฮอร์ซ็อก โดยในสารคดีจะแสดงให้เห็นความฟั่นเฟือนและความสับสนของเพนกวิน ซึ่งนักวิทยาศาสตร์เคยพยายามหยุดพวกมันเอาไว้ หรือแม้แต่พามันกลับมาที่ฝูง แต่ก็ไม่สามารถหยุดมันได้ เพราะพวกมันจะหันหลังกลับ และเริ่มออกเดินทางไปอีกครั้ง ไปยังทิศทางเดิม สู่จุดสิ้นสุดเดียวกันเสมอ และบางตัวก็ถึงขั้นใช้ความรุนแรง หากพวกมันถูกขัดขวางอีกด้วย นักวิทยาศาสตร์ที่ศึกษาพฤติกรรมเนี้ยก็ได้ตั้งสันนิษฐานไว้ 2 ข้อคือ 1. เพนกวินเหล่านี้อาจจะเป็นโรคซึมเศร้า โดยเลือกจะจบชีวิตตัวเองในแบบที่ไม่ให้ใครเห็น หลายคนอาจจะงงว่านกเพนกวินก็สามารถเป็นโรคซึมเศร้าได้ด้วยเหรอ คำตอบคือมันเป็นได้ เพราะมีงานวิจัยออกมาแล้วว่า สัตว์จำพวกนกก็สามารถมีอาการทางจิตใจ หากได้รับความกระทบกระเทือน ทั้งจากการอยู่อย่างโดดเดี่ยว จากการป่วย หรือจากการขาดสารอาหาร ซึ่งอาการซึมเศร้าของพวกมันมักจะแสดงออกมาในรูปแบบของการดึงขนตัวเองออก กรีดร้อง เงียบผิดปกติ หรือเบื่ออาหารไปเลย ซึ่งอาการเหล่านี้เป็นสัญญาณของความเครียดที่ก่อตัวขึ้นนำไปสู่การเป็นซึมเศร้านั่นเอง ซึ่งมันก็อาจสมเหตุสมผลว่าพฤติกรรมซอมบี้ที่เกิดขึ้น เป็นผลพวงมาจากอาการซึมเศร้าขั้นรุนแรง ที่นำพาเพนกวินเดินทางไปสู่ความตายนั่นเอง แต่ในขณะเดียวกัน นักวิทยาศาสตร์หลายคนก็ออกมาแย้งว่าไอการที่เพนกวินสักตัวหนึ่งจะเดินลึกเข้าไปใจกลางของทวีป ที่มันไกลแสนไกลเพราะเป็นซึมเศร้าเนี่ยเป็นสิ่งที่ไม่น่าเกิดขึ้นได้ เพราะถ้าซึมเศร้าจริง มันจะเดินเข้าสู่ใจกลางทวีปทำไม ในเมื่อมันก็สามารถกระโดดต่อมลงทะเลโดยไม่กลับขึ้นมา หรือนอนแช่น้ำตีพุงรอนักล่ามาง่าบไป ก็น่าจะง่ายกว่าคำถามคือทำไมต้องเดินขึ้นไปใจกลางทวีปให้ยุ่งยาก ดังนั้นสาเหตุดังกล่าวอาจยังไม่ชัดเจนพอที่จะสรุปได้ว่ามันเกิดจากภาวะซึมเศร้า 2. พฤติกรรมเนี้ยอาจเกิดจากการติดเชื้อราปรสิตที่มีชื่อว่าคอร์ดิเซปหรือเชื้อราซอมบี้ โดยในปัจจุบันที่เราค้นพบเนี่ยเชื้อราซอมบี้จะติดอยู่ในสัตว์จำพวกแมลง ซึ่งมันจะเริ่มควบคุมร่างกายของแมลงเพื่อการขยายพันธุ์ โดยจะบังคับเจ้าของร่างให้ออกจากฝูง ไปอยู่ในที่ที่มีความชื้นพอเหมาะแก่การเจริญเติบโตของเชื้อรา แล้วก็จะเติบโตขึ้นจากภายในร่างของแมลง จนแมลงกลายเป็นซากซอมบี้ที่ไม่มีชีวิต ซึ่งพฤติกรรมเหล่านี้ค่อนข้างคล้ายกับอาการที่เพนกวินเป็น แต่มันก็ยังไม่ชัวร์ 100% เพราะอย่างที่บอกว่าเชื้อราเนี้ยปัจจุบันเจอแค่ในแมลง และยังไม่พบในสัตว์ชนิดอื่น ซึ่งถ้ามันถูกพบเจอในเพนกวินจริง ก็หมายความว่าเชื้อราชนิดเนี้ยมันพัฒนาสายพันธุ์ได้ และในอนาคตอาจจะมีสายพันธุ์ที่ลามมาถึงสัตว์เลี้ยงลูกด้วยนมอย่างมนุษย์ก็เป็นได้ แค่คิดก็น่าขนลุกแล้ว แต่ว่าตอนนี้ยังไม่มีใครสามารถนำร่างของเพนกวินเหล่านี้มาชันสูตรอย่างจริงจังได้เลย เพราะเพนกวินมันเดินไปใจกลางขั้วโลกใต้ ซึ่งก็ยากต่อการที่จะสืบหา และนำร่างของมันมาชันสูตร เพราะสภาพอากาศมันโหดร้ายมากทำให้เพนกวินซอมบี้ยังคงเป็นปริศนาที่ต้องรอการพิสูจน์ต่อไป หากคุณดูคลิปนี้จบแล้ว อย่าลืมกด Subscribe กดกระดิ่ง เพื่อไม่ให้พลาดคอนเทนต์สาระดีๆทุกสัปดาห์ และในสัปดาห์หน้าอยากให้เป็นเรื่องราวเกี่ยวกับอะไร คอมเมนต์บอกกันได้เลยนะครับ